แล้วมีไหมที่แบบเซียนหรือพรรคพวกบอกเฮ้ยพี่หมอครับองค์นี้ต้องเก็บเลยนะครับของมันต้องมี
โอ้เยอะแยะเด็กก็พูดอย่างนี้ตลอดนะ
แล้วแล้วพี่หมอมีไหมแบบเอ้ยเฉยๆไม่ได้ชอบ
แต่แต่ทุกสุดท้ายอยู่ที่ตัวเรา
อ่าเราเป็นคน
เพราะว่าผมจะมีอย่างเนี้ยใครบอกไม่ได้เล่นแนวนี้แต่เราก็เล่นอย่างนี้
ฮะ อ่า
เพราะเราจะมีจุดจุดที่ตัวเราเป็นหลัก
ฮะ อืมแล้วอย่างอย่างเนี้ยในพิมพ์พระกรุที่เราพูดกันถึงตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยชอบพิมพ์ไหนที่สุด พิมพ์ยืนนั่งหรือ
อ๋อถ้าทั้งหมดก็ต้องจะชอบยืนมากกว่า
ยืนมากกว่าเพราะเพราะอะไรครับ
เพราะพิมพ์ยืนเวลาเราอธิษฐานพอดีมือเลยเหมือนพี่เราเรียกว่าเราจับอ่ะปุ๊บ เหมือนเหมือนเงี้ยพอจับแล้วรู้สึกว่าเออ
อ่า
ดูแบบดีอ่ะเหมือน
ฮะ ครับผมอ๋อ
เพราะบางคนอาจจะอย่างนี้แต่ว่าแต่ว่าบางทีเราเรียกกำพระในมือพอเรากำพระปุ๊บพอดีเลย
ครับผม อ่า อ๋อ
แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นแบบเล็กๆบางทีเราจะไม่ได้
ได้พลังเป๊ะอ่า อันนี้คือพอดีมืออ่า
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเวลาอธิษฐาน
โอ้มือพี่หมอใหญ่อะมือผมไม่ไม่พอดีอะล้นเลย
อืม เนี่ยแล้วก็จะจะนั่นแล้วแล้วเวลาพวกนี้ห้อย
ครับ อ่า
บูชาเนี่ยห้อยเดี่ยวเลย
ครับ อืม
เดี๋ยวก็ต้องเดี่ยว
เดี๋ยวอืม
คือคือถ้าเป็นขุนพลแล้วต้องไม่
ชอบ
ต้องเดี่ยว
ต้องเดี่ยวอย่างเดียว
ใช่เหมือนเหมือนไปไหนแบบ
มาเป็นพวงไม่ได้
ใช่ก็ต้องแบบ มีความกล้าหาญทรนงแบบคิดการใหญ่เงี้ยเราเราต้อง
อ่า อ๋อ
ศึกไงแบบออกออกศึกนี่ต้องเดี่ยว
อืม แต่แต่พี่หมอยังไม่ไม่ไม่ได้ห้อย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ห้อย
ถ้าถ้างานสำคัญดีห้อยห้อย
ถึงจะห้อยแค่นั้นอืม